สวัสดีนะคุณ บ่มีหยังหลายดอกค่ะ พี่น้องคะ คลิปอะ สำหรับช่องเล็กๆ น้อยๆ จั่งเฮานะคะ บ่จำเป็นต้องเฮ็ดคลิปยาวนะคะทุกคน เฮาต้องสร้างตัวตนให้ <coughs> พี่ให้น้องมาเห็นก่อน มีคนรู้จักเฮาเยอะๆ ก่อนค่ะ ค่อยเฮ็ดคลิปยาว สำหรับช่องของอรดีเอง กะ ถ้าคลิปที่ประมาณนาทีกว่าๆ ขึ้นไปจะบ่มีเหรียญเลยค่ะ เพราะว่าเฮาสิบ่มีคนชม <laughs> ถ้ามีคนเบิ่งเขาก็เบิ่งบ่จบค่ะ เหรียญก็เลยบ่ขึ้น ก็เลยเป็น 0.00 แต่ว่าสำหรับคลิปยาว คลิปแบบว่าคลิปตรงที่ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ใส่บ่ถึงนาที จะมียอดเซ็นขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคนเบิ่งน้อย ก็มียอดเซ็นขึ้น ยอดเซ็นขยับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ยอดเซ็น ถ้าเกิดว่านาทีขึ้น ยิ่งไปฮอด จั่งที่กูรูคนดังๆ เพิ่นบอก 2 นาทีครึ่ง 3 นาทีครึ่ง บ่มีเลยค่ะ จิบ่มียอดเซ็นขยับจักนิดเลยแหละ แต่ว่าคนเข้ามาเบิ่งเยอะนะคะ จะมียอดวิว 400 500 อยู่ แต่ว่าน่าแปลกใจที่มันบ่ขยับ ลองเฮ็ดนะคะทุกคน ลองปรับเปลี่ยน ถ้าผู้ใดเหรียญขยับดีก็ลงไปเถอะค่ะ 8 นาที 9 นาทีก็ลงไปเถอะ เพราะว่าโฆษณามันสิเข้าเยอะ แต่ช่องสำหรับของอรดีเองนี่คือว่า มันบ่ขยับค่ะ ก็เลยต้องใส่น้อยๆ ไปก่อน สร้างตัวตนให้ผู้คนรู้จักก่อน เฮาบ่แม่นสายเอนเตอร์เทนนะคะเนาะ สนุกสนานเฮาก็เฮ็ดบ่เป็น ให้ความรู้ เฮาก็มีแต่ความรู้คือกันเบิด เจ้าก็ฮู้ส่ำนี้ ข้อยก็ฮู้ส่ำนี้ อันที่ข้อยสิมาบอกเจ้า เจ้าก็ฮู้เบิดแล้ว ก็เลยบ่รู้สิบอกหยังเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีเวลาค่ะ ทาแป้ง ทาครีม ปกติบ่ค่อยมีเวลาดอก ก่อนสิออกไฮ่ ไปไฮ่ไปนา อีเฒ่าจิทาครีม <laughs> เนาะค่ะเนาะ